นิกกี้ฟันเลยนิกกี้ฟันเลย นี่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 โอ้ อุ้ยน้องๆมันหายไปอีกแล้วเราต้องไปตาม เจ้าตุ๊กแกปีศาจ นิกกี้ฟันเลยนิกกี้ฟันเลย นี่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 โอ้ อุ้ยน้องๆมันหายไปอีกแล้วเราต้องไปตามหามันก่อนนะ เฮ้ยน้องๆน้องๆได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงมันตุ๊กแกเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ เฮ้ยอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่า โอ้ อยู่ไหนนะตุ๊กแกอยู่ไหนอ่ะแม่ได้ยินเสียงมันอ่ะ โอ้บนเสาก็ไม่มี อยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ไง ตุ๊กแกปีศาจอยู่ตรงนี้นี่เอง ดูหน้าตาเจ้าชัดๆหน่อยสิเจ้าตุ๊กแกปีศาจ อู้ว้ายมันมีตาสีแดงแวบๆด้วยอ่ะน้องๆ น่ากลัวมากเลยเดี๋ยวแม่ต้องไปบอกให้น้องนิกกี้มาจัดการก่อนนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เจอตุ๊กแกปีศาจเดี๋ยวแม่จะให้น้องนิกกี้ไปฆ่าตุ๊กแกปีศาจนะแต่ว่าแม่มีอาวุธให้น้องนิกกี้อันหนึ่งนั่นก็คือ แต่แดนแม่มีดาบ ดาบฆ่าปีศาจนะไหนน้องนิกกี้กดให้เพื่อนดูสิดาบฆ่าปีศาจ นี่ นี่ดาบฆ่าปีศาจ นี่ นี่แม่ให้น้องนิกกี้เอาไว้ฆ่าตุ๊กแกปีศาจ ส่วนแม่มีอาวุธก็คือนี่แม่มีปืนไว้ฆ่าปีศาจตุ๊กแกปีศาจ นี่ ตุ๊กแกปีศาจเสร็จแม่กับน้องนิกกี้แน่นอนเห็นตุ๊กแกปีศาจหรือยังคะนู่นค่ะ อยู่ข้างบนนู่นเห็นไหม ไปจัดการน้องนิกกี้เอาดาบไปจัดการตุ๊กแกปีศาจเลยครับ ไปจัดการเลยครับ ไปฟันมันเลยไปฟันมันเลย ฟันมันเลย นี่แน่โอ้ยตุ๊กแกปีศาจหล่นลงมาแล้วโอ้ยมันหายตัวหนีไปแล้ว แกอยู่ไหนนะ แกอยู่ไหนนะ โอ้ ตุ๊กแกปีศาจแล้วนิกกี้ไปจัดการมันเร็ว อยู่ตรงรั้วบ้านยายหนู ไปจัดการเร็ว กดดาบเลย ไปจัดการ จัดการเลย นี่แน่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 โอ้ ตุ๊กแกปีศาจหล่นลงมาแล้วอุ้ยมันหายตัวไปอีกแล้วเราต้องไปตามหามัน มาเร็วมาลูก เราไปตามดูเจ้าตุ๊กแกสิมีหรือเปล่าในนั้นน่ะ โอ้ โหเจ้าตุ๊กแกอยู่ในนี้หรือเปล่านะ โอ้แกไปไหนล่ะไหนเดินเข้าไปดูซิมีหรือเปล่านะ ไหนอยู่ไหนนะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่านะ โอ้มีเหรอ โอ้ โอ้มันอยู่นั่นน้องนิกกี้ไปจัดการมันเร็ว จัดการมันเลยครับเปิดเปิดดาบด้วยเปิดไฟดาบด้วยเออฟันมันฟันมันนี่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 แน่นี่แน่นี่แน่เอาตุ๊กแกปีศาจหายตัวไปอีกแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปตามหามันอีกนะ โอ้เอานั่นโอ้เจอหอยทากด้วย เจอหอยทากด้วยตุ๊กแกปีศาจมากินหอยทากในนี้แน่เลย ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาตุ๊กแกปีศาจตุ๊กแกปีศาจไปไหนนะ โอ้ อยู่ตรงนี้เจอตุ๊กแกปีศาจแล้วนะคะทุกคน ฟันตุ๊กแกเลยเออฟันเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โอ้มันหายตัวไปอีกแล้ว มันหายตัวไปอีกแล้วเราต้องไปหามันนะ หามันนะตรงไหนอีกแล้วนะไหนเดินไปหาสิ เราเดินไปหากันสิ โอ้มันหายตัวไปไหนนะตุ๊กแกนี่ เจอยัง โอ้ มันอยู่บนต้นไม้เดี๋ยวเราต้องจัดการมันก่อนนะน้องๆเจ้าตุ๊กแกปีศาจ เอานิกกี้ฟันเลยนิกกี้ฟันเลยนี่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 โอ้ วิน้องๆมันหายไปอีกแล้วเราต้องไปตามหามันก่อนนะ ไปเลย โอ้มันอยู่ในบ้านเราหรือเปล่านะตุ๊กแกปีศาจเนี่ย เข้าไปดูสิ เข้าไปดูในบ้านเราสิมันมาแอบอยู่หรือเปล่า มันอาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะ อาจจะกลับมาแล้วก็ได้นะ โอ้มีไหมนะตามต้นไม้มีไหม โอ้ไม่มีเลยนะ มันไปแอบซ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮึ มันไปแอบซ่อนอยู่ตรงไหนครับรู้ไหมครับ รู้เหรอรู้แล้วอยู่ตรงไหนอะครับ เอ๊ะเจ้าตุ๊กแกมันอยู่ตรงไหนนะนี่ ที่เห็นหรือยัง เห็นตุ๊กแกหรือยัง มันอยู่ตรง นี่ โอ้ มันแอบซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง ตายแน่เจ้าตุ๊กแก อ่ะน้องนิกกี้จะเอาปืนจากแม่ไปยิงนะคะยิงใส่มันเลย นี่ แล้วมันหายไปอีกแล้วอะครับลูก โอ้แล้วตุ๊กแกมันหายตัวไปอีกแล้วอะ เดี๋ยวแม่ต้องไปตามหามันไม่ต้องไปดูซิว่ามันหายไปไหนเดี๋ยวเราไปฆ่าตุ๊กแกปีศาจกันนะ
นี่ฉันอยู่ตรงนี้ น้องนิกกี้ไม่เห็นฉันหรอก โอ้ยฉันปวดท้องจังเลย โอ้ยฉันปวดท้องฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ยฉันฉันจะออกไข่โอ้ยฉันจะออกไข่ โอ้ อู้ อู้ โอ้ยโอ้ยฉันออกไข่มาแล้วโอ้ยโอ้ยแต่ว่าฉันจะต้องแอบน้องนิกกี้ฉันต้อง ไปไข่อีกใบไว้ที่อื่นไม่งั้นน้องนิกกี้จะมาเจอไข่ของฉันฉันจะไปแอบที่อื่นก่อนนะ ปิ้ง ฉันจะมาไข่อีกฟองไว้ตรงนี้น้องนิกกี้ไม่เห็นหรอกนี่เดี๋ยวฉันขอแบ่งไข่ก่อนนะฉันปวดท้องมากเลย อู้ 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 อ้านี่ไข่ของฉันออกมาแล้ว หวังว่าน้องนิกกี้จะไม่เห็นไข่ของฉันนะไม่งั้นน้องนิกกี้ต้องมาเอาไข่ของฉันไปแน่เลย
แม่เห็นตุ๊กแกอ่ะมันมาไข่ไว้อ่ะน้องนิกกี้รู้ไหมว่ามันไข่ไว้ตรงไหนเราไปหาไข่ตุ๊กแกกันสิ ไปหาไข่ตุ๊กแกกันสิ โอ้น้องนิกกี้รู้ด้วยอู้ นี่ไง โอ้ไข่ใบที่หนึ่ง แล้วมีอีกไหม มีอีกไหม ตุ๊กแกไข่ไว้ตรงไหนอีกหรือเปล่านะ มีอีกใบหรือเปล่าไข่ตุ๊กแกมีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ แม่เห็นว่าเหมือนอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ ตรงไหนนะที่ตุ๊กแกมันไข่ไว้อ่ะ โอ้ นี่ไงโอ้นี่ไงสองใบเดี๋ยวเราเอาไข่ตุ๊กแกไปแกะกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเราเอาไข่ตุ๊กแกไปแกะกันซิว่าข้างในไข่ตุ๊กแกมีอะไรบ้างนะคะน้องๆเดี๋ยวเรามาแกะไข่ตุ๊กแกกันว่าข้างในไข่ตุ๊กแกที่น้องนิกกี้ได้มาสองฟองนั้นมีอะไรบ้าง อ่ะแม่จะเริ่มแกะแล้วนะ
นะ
อืม ดูสิ ตุ๊กแกไข่อะไรไว้ให้เราเนี่ย อืม นี่เอาให้น้องนิกกี้เปิดสิเปิดได้ไหมคะ
บนน้ำไหน
เปิดไม่ได้เหรออ่ะแม่เปิดให้
ไปหา
หนึ่งสองสามเอาเราเปิดสิ อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ
อันนี้
อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ยตุ๊กแกไข่อะไรไว้ให้เราเนี่ย ปลาโลมา
อันนู้น
ใช่ไหมครับ ปลาโลมาอ่ะเดี๋ยวแม่เอาออกให้ ดอลฟินโลมานะคะ เกิดแปดพฤศจิกา ชอบกิน บัชเรก นี่ ปลาโลมาต้องถอยออกมาลูกต้องถอยออกมามันใกล้ไป นี่ ปลาโลมาแล้วอีกแล้วอีกไข่หนึ่งล่ะ อีกไข่หนึ่งล่ะ อีกไข่หนึ่งล่ะ
อี
ไหนโอ้อีกไข่หนึ่งแล้วกี้แกะได้ไหมคะ
นี่มัน
แกะได้โอ้แกะไม่ได้งั้นเดี๋ยวแม่แกะให้นะ
ฮะ
อืม เอาเอาเอา
แกดูสิ
อ่ะเดี๋ยวแม่อ่ะแม่แกะให้นะ โอ้ อันนี้ไข่ใบที่สองของตุ๊กแกนะ ไข่ใบที่สองของตุ๊กแกมีอะไรบ้างเอาดึงออก อืม
อืม
อืม อ่าหมุนหมุน หมุนหมุน
มา
หมุนได้ไหมคะ
มาจ้ะ
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแม่หมุนให้นะคะ
ไม่นี่กี่ปัวฮัลโหล
อืม อ่ะแม่เปิดให้ลูก อุ้ย อันนี้ตุ๊กแกไข่อะไรไว้เนี่ย อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ไหนแม่ดูสิ ให้เพื่อนๆดูซิว่าคือตัวอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะเพื่อนๆไหนนี่มันมาโชว์ตรงนี้มาโชว์ตรงนี้ โอ้นี่ตัวอะไรอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่อ่านซิว่ามันคือตัวอะไร อันนี้คือตัว เพนนี่ฮิปโป
พี่ปอ
ตัวเพนนี่ฮิปโป
บาลูบา
ชอบกินมันเบอรี่ วันเกิดห้า
บาโดมาวาลา
ห้าพฤษภา แล้วนี่ก็คือสองตัวที่เราได้จากไข่ตุ๊กแกนะน้องๆ ตุ๊กแกอ่ะไม่รู้แน่นอนว่าเราอ่ะเอาไข่ของตุ๊กแกมาแกะนะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าตุ๊กแกให้ตายไปเลยนะคะ ตุ๊กแกปีศาจจะได้ไม่มาอยู่บ้านเราอีกนะ แม่มีปืน แม่จะปืนไปยิงตุ๊กแก น้องนิกกี้มีดาบ ไป เราไปหาตุ๊กแกไปฆ่าตุ๊กแกกันก่อนปะมาแล้วเหรอ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนครับ
เฮ้ย
โอ้ วุ๊บ โอ้ยมันอยู่ข้างบนสูงเลย น้องนิกกี้ฆ่าไม่ถึงนะคะ
มา
ฆ่าไม่ถึง น้องนิกกี้ฆ่าไม่ถึง โอ้ น้องนิกกี้เอาเก้าอี้ไปปีนด้วยนะ จะปีนฆ่าตุ๊กแกถึงไหมนะ ถึงไหมครับ ถึงไหมครับ ไม่ถึงนะ เพราะว่าตุ๊กแก อยู่สูง นี่ตุ๊กแกอยู่สูงมากเลย อยู่ตรงนั้นนะ อยู่สูงมากเลย งั้นเดี๋ยวแม่จะเป็นคนฆ่าตุ๊กแกเองนะ น้องๆ ตุ๊กแกมันอยู่สูงมากเลยนะ น้องนิกกี้จัดการไม่ถึงนะ ต้องให้แม่มาจัดการนะ เดี๋ยวแม่จะฆ่ามันให้ตายไปเลยนะ นี่ นี่นะตายซะ ว้าย ตุ๊กแกระเบิดไปแล้วนะคะน้องๆ ตุ๊กแกระเบิดไปแล้วตายไปแล้ว และแล้วตุ๊กแกก็ตายไปแล้ว แล้วเราก็ได้ไข่ตุ๊กแกมาสองใบ เสร็จสิ้นภารกิจกำจัดตุ๊กแกปีศาจแล้วนะคะ แม่กับน้องนิกกี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
NickyNan Channel